น้องคะมาแล้วพ่อแหลมฮอดโดมก่อนหมู่พี่น้องคะพ่อแหลมฮอดโดมก่อนหมู่ เรารอลุ้นรถบัสเข้าโดมนะคะ ตอนนี้พี่น้องคะ โอ้พ่อแหลมมาพร้อมรถบังไฟค่ะพี่น้อง
แม่ว่าสิเว้าอยู่ แม่ว่าสิว่า
นึกว่ารถบัสมาแล้วมาได้แต่อีพอแล้วมาพร้อมกับรถบังไฟ
แม่ว่าสิว่าอยู่แบบมันคือหางอีหยัง
นึกว่ารถลากน้ำเนาะ
หัวตะถอยหัวอีหลีเลยเนี่ยแม่เป็นหยังคือขี้คือกันกับตัวแม่ว่าเสียป๋อมแป๋มมันคือนึงคือจังรถล่างน้ำหรือแม่นอีหยังไปเบิ่งมาแม่นบั้งไฟ ว่าสิว่าอยู่บ่แม่นลงเฝ้าน้ำบั้งไฟที่ป๋อมแป๋มว่าสิว่าอยู่แม่นอีหลีคือยางจำแท้ เมียเสียก็บ่สนใจปานบั้งไฟเอาโลดโอ้ยเฝ้าก็เฝ้าโพดเฝ้าโพด
ความสุขผู้เฒ่า
ยางเฝ้าก็เฝ้า
หลักกับว่ารถบัสก็ไม่ได้หอดแล้วก็หอดก่อนหมู่
มันนี่หางยังแดงเข้ามาแม่มันล้างน้ำ
ละนกกระบาอยู่นกกระบารถลากน้ำไปแทน
โอ้ยไปไงเหลี่ยมแค่ได้ตู้ข่อยอัน
หัวคัก
ตะลึงเลยเนาะเจ้านี่เนาะ ย่างจำหมว่าสันปานวัน
ละหอดใจละเอื่อย
ครับ
โอ้แสดงว่าจิมาหอดแล้วเจ้าหน่อย
ยายหนุ่ยมาและบอก บอกว่าเพื่อนคิดฮอดบอกมันมาหานะ
เอ้ย
คนถือหัวอยู่อยู่
เอาเป็นเพี้ยนกันบ่ว่าอยู่นี่
บอกสิบอกให้ฟังเกิดพร้อมกันเลยเด้สามคน
ผู้ใดแน่แม่
อยากฮู้บ่ผู้ใด
ผู้ใดล่ะ
มีแม่
แม่
อาจารย์น้ำนวย
เอ้าอาจารย์น้อยพ่อพ่อแม่นุ่ยติ
อาจารย์น้ำนวยนี่พร้อมแม่บุญเลยติดกันเลยเดียน
ป้า
พศเดียวกันเสียอาภัพเลย <laughs> เสียอาภัพ
ปีเสีย
เสือ เสีย เราบอกว่าเสียนอนซุ่มนี่เสียนอนแล้วว่ะ ว่ามันเสียปีทอง
เอาแม่นุ่ยกับปีเสียติ
แม่นสามคนนี่
ป้าเกิดปีเพี้ยนกันตัวนี้
เพี้ยนกันอันอันการใช้ยังว่า สิบแปดอยู่บ่ผสมกันซื่ออันนี้เพี้ยนกันอีหลี
เพราะการใช้เกิดปีเถาะ
สิบแปด เพราะว่าสิบเจ็ดกับสิบแปดเขาเรียนน้ำกันไง
อืม
สิบเจ็ดกับสิบแปดเขาเรียนน้ำกัน
หลาก็มีพอการใช้เกิดปีเดียวกัน ปีกระต่าย
เสียนะเนี่ยเสียนะ
ป้าดเสียตัวนี้ เสียโครงเสียลาย
เสียว่ามีหยังดอก
<laughs> เสียไปเบิดแล้ว รอค่ะพี่น้องค่ะรอรถคันแรกอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วรถสาวน้อย คันแรกมาแล้วจ้าแม่รถอ้ายบ่นี่ โอ้โห รถยนต์รถคันแรก คันแรกคันแรกมาแล้วค่ะรถพ่อใหญ่สิทธิ์แน่นอนเห็นเห็นแว่นตาเลี่ยมมากๆอยู่ รถป๋าสิทธิ์นะคะเราเห็นแว่นตาอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นรถป๋าชาญหรือเป็นรถป๋าสิทธิ์นะคะ
ไม่ต้องมาคูเปอร์ ป๋อมแปม
คูเปอร์
โอ้ยเนาะ
มา เดี๋ยวพาไปดูรถนะคะว่ารถคันนี้เป็นของป่าซานหรือเป็นของป่าสิทธิ์นะคะ
เราจะได้ไปสอบถามด้วยว่ารถบัสถึงไหนแล้วพี่น้องเป็นเหลือว่าภาษาไทย เอาภาคกลาง
เปิดก็จะมันอยากมานำ
มันนี่สิเมิดบ่เนาะบักม่วงต้นนี่เขา สองวง
เราไปจอบดูนะคะ คันแรกมาแล้วคันต่อไปก็น่าจะมา
รถขั้วเมนุยก็ถึงแล้ว
เป็นไงเนี่ยรถ
มันคือรถคือล่างน้ำอีหลีล่ะ
รถบังไฟ
รถไฟแหลม
ว่าอยากมาด้วยทำไม เป็นรถของใคร ไม่ใช่ไม่ใช่ของป๋าจานไม่ใช่ของป๋าสิทธิ์ รถคันแรกเข้าโดมแล้วค่ะ
โอ้อันนี้เป็นทีมงานวงสองพี่น้อง
งานตรงสองเข้าไงเก็บลมเข้าเนี่ย
เก็บลงช่องเลย มาถึง
โอ้โห
มามาจากโมง
เนี่ยไปจ้า
มาจากจากโมง
ลาบ้านไปพุ่นสองทุ่ม ทุ่มกว่า
คำถามหาอยู่ว่ากันกินเขาว่าเอินมากินเขาแล้วนี่พากันอยู่ไสแล้วนี่
เอาแม่มาหอดโดนหรอปะค่ะ
มาแต่นี่ละจ้ะ
นี่เด้รถขั้ว
โอ้รถพ่วงมาแล้ว
อันนี้แม่หนุ่ยแล้วกำลัง
ไม่ค่ะเจอค่ะ บ่แม่นรถป๋าสิทธิ์ค่ะบ่แม่นรถป๋าซ่านค่ะแต่นั่นรถป๋าหยังก็บ่รู้ค่ะ
แม่หนุ่ยแล้วแม่หนุ่ยเริ่มนั่งเคลียร์ขั้วครับนี่
กำลังเคลียร์เสบียงอยู่
แล้วไปไกลได้มีแตำเนียดเลย
<laughs>
มาหลายค่ะแท้มีดก็ได้
ไม่แต่อาวุธด้วยค่ะ
พ่อหล่ะเห็นแต่หางล่างน้ำมา อะไร พี่น้องตัวสีเฮ็ดขั้วเฮ็ดหยัง
เอาอันยายบุตรสั่งความมาหยังก็มาหาแม่หนุ่ยไหม
ค่ะลืมแล้ว
มันถามหาเพี้ยนมันเออ
เออถามหาเพื่อน บอกเพื่อนมาหาเด้อคิดฮอดพะนะแม่
งานเพี้ยนหลายเนี่ย
งานเพื่อนหลาย
ฝากความไปเนี่ย งานเพี้ยนหลายแห้ง
ลงจักมือนี่แม่ แต่มือนี่ที่ชื่อเนี่ย
แม่ บางคนเขาเจ้าก็ไปคุณเลยแหม่
มันว่าจัดไงจัด จัดรถไหม
ยังกินอยู่ดิ
สิบกว่าดามพุ่นล่ะ ผู้ใดก็อย่ามาใกล้รถครัวเด้อสิบอกให้
โอ้ยพอแหลมเราเผาใหม่เบิดมือมันเป็นเลย
เอ้า มีมีดหลายแท้เด้อ ครัวนี่ เข้าทุเล่ม โอ้เอาอันนี้
นี่ค่ะพี่น้องเอา พวกของกินมาแซ่ค่ะพี่น้อง
หมูแม่สุด
ของสด
เฮาก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่ะ
เฮ็ดแต่แลง
เฮ็ดยามมื้อแลง
อ๋อเฮ็ดยามมื้อแลงก็เลยเอาลงมาเฮ็ดยามมื้อแลง
อันมันหลายก็บ่เอาไปนำแหม
หมูค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวมื้อแลงเฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดขับแลง
แม่นค่ะ เฮ็ดกับข้าวสู่อั่นลูกๆนักวงกินพี่น้องมื้อแลงวงหนึ่ง จะเข้าโดมเพราะว่ามื้อนี้ซ้อมโชว์ใหม่เด้อกลุ่มปิดค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมกลุ่มปิด กลุ่มปิดหกวัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงกลุ่มปิดหกวันนะคะ มื้อนี้ก็เลยสิเข้าโดมมาซ้อมโชว์ แม่น
โซ่น้องอุ๋งอิ๋งคิดว่า
ของน้องอุ๋งอิ๋งโชว์น้องอุ๋งอิ๋ง ไปเราไปหาลัดรถกันเถอะ เปิดไปลูกไป
<laughs> เนี่ยพี่น้องโอ้
ถ้าหนูไปต่อเดี๋ยว มาเอาของแล้วก็ไปต่อ อันนี้มาเอาของแบบนี้ เอาของไปต่อเลย
เอ้า เขาเจ้าบ่เข้าโดมบ่จ้ะ
ส่วนหนึ่งก็บ่เข้า รถจอบางขั้นกับเขาเขามาเข้าเดี๋ยวมาเอาแลกแล้วก็ออกไป
อ๋อแต่ทีมแดนเซอร์เขาอยู่มาซ้อม
เดี๋ยวเสือเขาแม่นเดี๋ยวเสือกันมา
มาซ้อมโชว์ใหม่น้องอุ๋งอิ๋งฝากกลุ่มปิดนำเด้อค่ะพี่น้อง รอๆแล่ๆแถวนี้แหละค่ะมื้อนี้พี่น้อง
โอ้โหบ่ต้องไปออกกำลังกายค่ะแค่ยกคูเปอร์เราก็แข็งแรง
ล่อล่อรถบัส รถบัส ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
มันบ่ออกได้บ่จ้ะ
จอดข้างหลังค่ะ โอ้บรรยากาศอยู่โดมเย็นดีค่ะร่ม ทอดีค่ะน้องปอมแปม
ร่มหลวงเนาะ
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้
แล้วเจอกันตอนรถบัสมาค่ะรถคันแรกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย นะเปอร์เปอร์เฮ้